ทันทุกความเคลื่อนไหว
ทุกประเด็นที่เป็นข่าวใน
เกาะติดข่าวรอบสัปดาห์
กับสาวพีอาร์ศาลปกครอง
สวัสดีค่ะ
กลับมาพบกันเช่นเคยค่ะกับรายการเกาะติดข่าวรอบสัปดาห์กับสาวพีอาร์ศาลปกครองรายการที่จะนำข่าวสารที่น่าสนใจเกี่ยวกับศาลปกครองมาเล่าสู่กันฟังค่ะ ซึ่งในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาระหว่างวันที่ 19 ถึงวันที่ 25 พฤษภาคม 2568 มีข่าวที่น่าสนใจดังนี้ค่ะ เริ่มกันที่คดีฟ้องขอให้เพิกถอนคำสั่งให้ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนโครงการรับจำนำข้าวเปลือกนะคะ โดยศาลปกครองสูงสุดพิพากษาเพิกถอนคำสั่งกระทรวงการคลังเฉพาะส่วนที่ให้นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรรับผิดชดใช้ค่าสินไหมทดแทนเกินกว่าจำนวน 10,028 ล้านบาทเศษค่ะ และให้เพิกถอนคำสั่งประกาศและการดำเนินการใดๆของกรมบังคับคดีอธิบดีกรมบังคับคดีและเจ้าพนักงานบังคับคดีสำนักงานบังคับคดีแพ่งกรุงเทพมหานคร 6 ที่ยึดอายัดทรัพย์สินของนางสาวยิ่งลักษณ์เพื่อดำเนินการขายทอดตลาดในส่วนที่เกินกว่าจำนวน 10,028 ล้านบาทเศษค่ะ
นอกจากนี้ให้ปลัดกระทรวงการคลังและกระทรวงการคลังดำเนินการสั่งการเกี่ยวกับการขอกันส่วนทรัพย์สินที่ถูกยึดเพื่อนำมาขายทอดตลาดตามสิทธิ์ของนายอนุสรณ์อมรฉัตรจำนวน 37 รายการและแจ้งให้กรมบังคับคดีจัดทำบัญชีรับจ่ายเพื่อกันส่วนให้นายอนุสรณ์ในฐานะเจ้าของรวม รวมทั้งแจ้งผลการดำเนินการดังกล่าวให้แก่นายอนุสรณ์ทราบ ทั้งนี้ให้ดำเนินการภายใน 60 วันนับจากวันที่ศาลมีคำพิพากษาค่ะ ในขณะที่นายนรวิทย์ล่าแหล่งทนายความของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีได้เปิดเผยต่อสื่อมวลชนภายหลังศาลปกครองสูงสุดอ่านคำพิพากษาในคดีดังกล่าวว่า จะนำพยานหลักฐานใหม่เกี่ยวกับการจำหน่ายข้าวไปยื่นต่อศาลเพื่อขอพิจารณาคดีใหม่ตามมาตรา 75 แห่งพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครองและวิธีพิจารณาคดีปกครอง พ.ศ. 2542 ต่อไปค่ะ
และปิดท้ายสัปดาห์นี้สำนักงานศาลปกครองขอเรียนเชิญสาธุชนผู้มีจิตศรัทธาทุกท่านร่วมทำบุญในพิธีถวายผ้าพระกฐินพระราชทานประจำปีพุทธศักราช 2568 ในนามศาลปกครองณวัดกัลยาณมิตรแขวงวัดกัลยาเขตธนบุรีกรุงเทพมหานครซึ่งมีกำหนดจัดขึ้นในวันอังคารที่ 28 ตุลาคม 2568 เวลา 14 นาฬิกาค่ะ โดยผู้มีจิตศรัทธาสามารถร่วมบริจาคทำบุญโดยการโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชนสาขาศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะอาคารบีชื่อบัญชีสำนักบริหารกลางเงินทำบุญเลขที่บัญชี 980-216-4240 หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สำนักบริหารกลางสำนักงานศาลปกครองโทรศัพท์ 021412569 และ 021410976 ในวันและเวลาราชการค่ะ
และก่อนจากกันวันนี้เรามีสาระน่ารู้เกี่ยวกับการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทในคดีปกครองมาฝากกันค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้พวกเราทั้งหมดขอลาไปก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ
สารพันเรื่องไกล่เกลี่ยข้อพิพาทในคดีปกครอง ตอน คดีสัญญาทุนการศึกษา ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทในศาลน่าจะดีกว่าจริงหรือไม่ คดีปกครองเรื่องนี้เกิดจากอบต.เจิดจ้าได้ยื่นฟ้องนายรักเรียนซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ในสังกัด ขอให้ชดใช้ทุนการศึกษาและเบี้ยปรับ เนื่องจากนายรักเรียนได้รับทุนการศึกษาจากอบต.เพื่อศึกษาต่อในระดับปริญญาตรีจำนวน 90,000 บาท โดยมีเงื่อนไขในการรับทุนว่า เมื่อนายรักเรียนสำเร็จการศึกษาแล้วจะต้องปฏิบัติงานที่อบต.เพื่อชดใช้ทุนเป็นระยะเวลา2 เท่า ของจำนวนระยะเวลาที่ใช้ในการศึกษาหลักสูตรดังกล่าว แต่ปรากฏว่าขณะยังคงศึกษาอยู่นายรักเรียนได้ยื่นหนังสือขอลาออกจากอบต.เจิดจ้าเพื่อไปประกอบอาชีพส่วนตัว ถือเป็นการกระทำผิดสัญญาการรับทุนการศึกษา อบต.จึงมีหนังสือแจ้งให้นายรักเรียนชดใช้ทุนการศึกษาและเบี้ยปรับจำนวน2 เท่าพร้อมดอกเบี้ยผิดนัด รวมเป็นเงินจำนวนกว่า 200,000 บาท แต่นายรักเรียนกลับเพิกเฉยอบต.เจิดจ้าจึงนำคดีมาฟ้องต่อศาลปกครอง เมื่อศาลได้รับคดีนี้ไว้พิจารณาแล้วและคดีอยู่ระหว่างการพิจารณาของศาลปกครองชั้นต้น นายรักเรียนได้ยื่นคำร้องขอไกล่เกลี่ยข้อพิพาท เนื่องจากนายรักเรียนได้ตรึกตรองแล้วเห็นว่า ตนกระทำผิดสัญญารับทุนการศึกษาจริง หากเข้าสู่กระบวนการพิจารณาคดีปกครองตามปกติและศาลพิพากษาให้ชดใช้ทุนการศึกษาและเบี้ยปรับพร้อมดอกเบี้ยจากกรณีดังกล่าว ซึ่งมีมูลค่ารวมที่จะต้องชำระเงินคืนให้อบต.ทั้งหมดเป็นจำนวนมากในคราวเดียว ศาลจึงได้แจ้งให้อบต.เจิดจ้าทราบว่าในรักเรียนประสงค์ขอไกล่เกลี่ยข้อพิพาท ซึ่งอบต.พิจารณาแล้วยินยอมจะเข้าสู่กระบวนการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทดังกล่าว เมื่ออบต.เจิดจ้าและนายรักเรียนไกล่เกลี่ยข้อพิพาทร่วมกันแล้ว ผลปรากฏว่าทั้งสองฝ่ายตกลงทำสัญญาประนีประนอมยอมความต่อหน้าตุลาการศาลปกครองผู้ไกล่เกลี่ยข้อพิพาท โดยนายรักเรียนยินยอมชดใช้ทุนการศึกษาและเบี้ยปรับ2เท่าพร้อมทั้งดอกเบี้ยผิดนัด รวมเป็นเงินจำนวนประมาณ 200,000 บาทให้แก่อบต.เจิดจ้า โดยขอผ่อนชำระเป็นรายเดือน ในอัตราเดือนละ 2,500 บาทจนกว่าจะครบจำนวนเงินทั้งหมดที่ต้องชดใช้ และหากนายรักเรียนผิดสัญญาทั้งสองฝ่ายให้ถือเอาคำพิพากษาตามยอมเป็นการแสดงเจตนาในการบังคับคดีและให้บังคับคดีได้ทันที คดีนี้จึงยุติภายในระยะเวลาเพียง 90 วัน การไกล่เกลี่ยข้อพิพาทในคดีปกครองทางเลือกใหม่ในการระงับข้อพิพาทยุติด้วยดีถูกกฎหมายเรียบง่ายได้ผลเร็วสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สายด่วนศาลปกครอง 1355